สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าตอนเย็นๆมาพบกับยายไทยไทยอีกแล้วจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยไทยด้วยนะพี่น้อง วันนี้ยายไทยจะทำอยากกินต้มผักกาดดองใส่กระดูกหมูพี่น้อง ก็เลยจัดซะ เรามาตำ สามเกลอก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวกินอะไรร้อนๆ อะไรร้อนๆเปื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะได้แบบ เรียกอะไรอ่ะ ชื่นใจเลย ตำสามเกลอซะหน่อย ต้องละเอียดมากพี่น้องยายไทย ชอบหยาบหยาบ หยาบหยาบแล้วมันหอมดีเนาะพี่น้องเนาะ มันจะได้ สดน้ำร้อนข้าวน้อยๆ กินแต่หมู กินกับผักอะไรประมาณนี้พี่น้อง สามเกลอเราก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราจะมาทำสามเกลอ รอน้ำเขาเดือดสักหน่อย ค่อยมาปรุงรสกัน ไก่ ใส่ทั้งกระดูกใส่ทั้งหมูสามชั้นพี่น้องจ๋า เพื่อให้ มันนัวเนาะ เพราะว่า ยายก็ต้องเก็บตู้เย็นพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวไม่อยู่บ้าน2-3 วัน กินของอะไรที่แบบ ทำให้หมดเพราะว่าจะต้องเก็บผัก ในตู้เย็น เพราะยายจะไป บ้านคุณตาทั้ง2-3 วันพี่น้อง เขาจะไปปีใหม่กันที่โน่น ยายไทยก็เลยต้องไปเดินทางไปกับคุณตาพี่น้องจ๋า ก็เดินทาง วันพุธนี่ก็เดินทางแล้วค่ะ ก็จะไปถึงนู่นก็ประมาณ วันพุธออกเดินทางจ้ะพี่น้องประมาณ6 ชั่วโมงจากฟรังก์เฟิร์ตไปฮัมเบิร์ก ประมาณนี้ค่ะ ใช้เวลาอยู่เหมือนกันก็ห่อข้าวห่ออะไรใส่รถไปกินเลยพี่น้อง เพราะว่าประเพณีที่นี่เนาะเวลาเขามีอะไรกันเขาก็จะไปนัดเจอกันที่บ้าน คือเขาจะไม่มีงานข้างนอกพี่น้อง เขาจะไม่ให้จัดงานข้างนอกพี่น้องจ๋า เขาก็เลย อยู่ในบ้านนะได้ แต่เขาไม่ให้ข้างถนนอะไรกลางถนนไม่มีแล้วพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้น อะไรที่อยู่ในบ้านน่ะเขาให้หมด เราก็ไป รวมพี่รวมน้องกันนะเนาะพี่น้องเนาะ คุณตาเขาก็ไปหาพี่หาน้องเขาพี่น้อง เพราะมันไม่ไกลจากนี่พี่น้อง 6 ชั่วโมงขับรถไปเอง สามเกลอเราก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง น้ำก็เดือดพอดี นี่เห็นไหมพี่น้อง สามเกลอ เราใส่ไปเลยพี่น้อง สามเกลอ ยายก็จะทำแบบนี้เลย หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย กำลังเดือดพี่น้อง ทีนี้เราก็จะตุ๋นเขาไว้นี่เลยจนกว่ากระดูกหมูจะเปื่อย เพราะว่า ยายอ่ะกินอะไรก็ ต้องกินเปื่อยๆพี่น้อง เพราะยายไทยอ่ะ ไม่มีฟัน ก็ตอนนั้นก็ต้องกินอะไรที่เปื่อยๆ ก็ใช้เวลาต้มมานานนิดนึง เราเติมน้ำเข้าไว้เลยค่ะ รอเขาเดือด น้ำยุบเมื่อไหร่เราก็ได้กินแล้วพี่น้อง หมูเปื่อยพอดี กระดูกหมู ต้มใส่ผักกาดกระป๋องด้วยพี่น้อง เพราะว่ายายอ่ะ ชอบกินแบบนี้ ใส่น้ำล้างครกไปอีกหน่อยนึง มันก็กำลังเดือดเลยพี่น้อง กำลังเดือด แล้วก็พอดีวันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเริ่มจะลดระดับพี่น้องเริ่มจะลดระดับจากตอนนี้ก็0แล้วก็มา1 1แล้วก็ลงต่ำเหลือ0ถ้าติดต่อกัน0 0 0 3 4 วันนะพี่น้องหิมะตกแน่นอนเลย เป็นซะอย่างนั้น แล้วก็เดี๋ยวเรากินต้มผักอะไรนะเขาเรียกอะไรนะต้มผักกาดกระป๋องต้มผักกาดกระป๋อง ต้มผักกาดใส่ กระดูกหมู เสร็จแล้วเราก็มี กระเจี๊ยบพี่น้อง กระเจี๊ยบ เดี๋ยวให้ดูพี่น้อง เห็นไหมนี่กระเจี๊ยบกับน้ำพริกปลาร้า พริกปลาร้าเราก็มีแล้วพี่น้อง นี่น้ำพริกปลาร้าเราก็มีแล้วเห็นไหมจ๊ะ เรียบร้อย กระเจี๊ยบจิ้มเลยพี่น้อง จิ้มกินเลยสดๆ จิ้มกินสดๆเลย ส่วนนี้ก็ กำลังเดือดแต่เราก็ต้องปล่อยเขาพี่น้องเพราะที่จะตุ๋นผักกาดดองกระป๋องพี่น้องเนาะแล้วก็ใส่มะระสักครึ่งลูกหรือสองลูกอะไรประมาณเนี้ยพี่น้องเนี่ยหมูสามชั้น ใส่หมูสามชั้นกับกระดูกหมูพี่น้องเพราะเดี๋ยวเราจะทำเอาไว้ซดน้ำร้อนๆกิน ตอนนี้เพิ่งจะ5 โมงพี่น้องดูเดี๋ยวมืดตื้อมืดตันมืดไปหมดเลยมองอะไรไม่เห็นเลย ตอนนี้3-4 โมงที่นี่นะก็มืดแล้วพี่น้องจ๋าโอเคนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยๆด้วยนะ ขอเพื่อนหนึ่งกำลังใจพี่น้องจ๋าช่วยกันกดหน่อยเด้อดันดันดันให้ยายไทยๆนะคะ พี่น้อง ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยๆด้วยนะ คลิปนี้ ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกินต้มผักกาดกันนะพี่น้องเนาะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเด้อดูคลิปยายไทยๆอย่างมีความสุขพี่น้อง อยู่ที่ใจเข้มแข็งพี่น้องเด้อสู้ๆเด้อพี่น้องจ๋าดูคลิปของยายไทยๆแล้วยังมีความสุขโปรดติดตาม โปรดติดตามกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีจ้า